สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Shape and Form รูปร่างหมายถึงรูปลักษณะแบนราบเป็น 2 มิติ เกิดขึ้นจากการประกอบส่วนสำคัญของศิลปะได้แก่เส้น สี น้ำหนัก พื้นผิว เป็นต้น ไม่แสดงน้ำหนักแสงเงา ให้เห็นเป็นปริมาตร หรือมวล ส่วนรูปทรงมีลักษณะเป็น 3 มิติ นอกจากจะมีส่วนกว้างและส่วนยาวแล้ว จะแสดงส่วนหนาและส่วนลึกเพิ่มขึ้น ในบทนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เรื่องรูปร่าง ความหมายของรูปร่าง เรื่องประเภทของรูปร่าง รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างนามธรรม รูปร่างบวก รูปร่างลบ รูปร่างที่ไม่แสดงเนื้อหา เรื่องรูปทรง ความหมายของรูปทรง ประเภทของรูปทรง รูปทรงจากสิ่งที่มีชีวิต รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงอิสระ ในบทนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดนี้เลยค่ะ